โอเคอยู่ที่การจับเสียงในวันนี้ครับร้องเพลงอะไรครับวันนี้ครับ
ไม่เดียงสาครับผม
จาก Big Ass ครับในเวอร์ชันของเจ๋งแจ็คและนักร้องหลังกำแพงคนแรกปรบมือ
ฮัลโหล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 
สู้เช็ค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 แจ็คประคองพี่เจ๋งหน่อยแล้วกันนะแจ็ค
ได้เดี๋ยวประคองพี่เจ๋งไม่พี่ไม่ต้องตื่นเต้นแต่เสียงพี่อ่ะไอ
เออแนะนำแนะนำเขาหน่อย
ไมค์ก็ต้องช่วยเขานิดนึงเพราะว่านอนนอนสิกของเขามันตัน
นาสิกนะนา
เออนาสิก แต่ได้เพลงเศร้านะฮะอันนี้เพลงเศร้า
เอาละครับพร้อมทั้งคู่นะครับแล้วก็เดากันให้ได้ว่าหลังกำแพงเป็นใครครับขอเสียงกรี๊ดหน่อยครับเจ๋งแจ็คครับ
มองไม่เห็นแล้วไหม
ความทรงจำดีๆที่มีให้กัน ในที่สองเราไม่มีวันจะคืนกลับมา ส่งยิ้มให้กับความฝันของเรา ที่เคยตั้งใจจะไปให้สุดปลายฟ้า แต่แล้วก็พังทลาย
ค่อนข้างสูงด้วย
ใช่
วันนี้เวลาก็พาให้เราผ่านมาทุกสิ่ง ต่างได้เรียนรู้ในความเป็นจริงแม้มันจะสาย อย่างน้อยที่สุดความหลังที่มี จะเป็นบทเรียนที่ดีและมีความหมาย ที่ฉันและเธอไม่ลืมเลือน
ต่างคนต่างมั่นใจว่าความรักต้องแสนงดงามไม่ได้เพื่อใจให้กับความไม่ดีสา
กว่าจะรู้ว่าความรักเป็นเช่นไร ไม่รู้ในความหมาย ของน้ำตา แม้ตอนสุดท้ายต้องเลิกลา ไม่ใช่ความผิดของ ใครแค่วันนั้นเรายังเด็กเกินกว่าจะเข้าใจความรัก
กว่าจะรู้ว่า ความรักเป็นเช่นไร
เขาบอกว่าเวลาเราอิน
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว เคสนะครับ ของ Galaxy Flip สาม นะครับของ วี อาร์ เอส นะครับเดี๋ยวตัวนี้เป็นเคสกันกระแทก อืม อันนี้ผมสั่งมาจาก เกาหลีใต้ สั่งใน Shopee ครับ อันนี้ พอดีแฟนซื้อมาใช้ก่อน แล้วก็เลยมีเคสเหลือผมเลือกเคสแฟนมาใช้นะครับ เอ่อจริงๆมันมีคู่มือด้วยนะ จริงๆเขามีแผ่นนี้ให้ติด เอ่อผมไม่แน่ใจว่าให้ติดทำไม นอกจากพวกกันลื่นกันอะไรวะ <laughs> นี่ลูกสาวผมเองครับ เดี๋ยวเรามาลองใส่กันดู ที่ สั่งมานี้มันราคาพันสามหรือพันสี่นี่แหละ แล้วมันลดมาเหลือพันสองนะครับ ผมเห็นว่ามันใส่แล้วเท่ดี กันกระแทกด้วย ตุ๊บ เพราะเวลาผมใช้โทรศัพท์ข้างในผมจะใช้เคสที่เป็น อ่าเขาเรียกอะไรนะ ที พี ยู เหรอ เป็นแบบนิ่ม ไม่ใช้แบบแข็งเพราะว่า มันกัดเครื่อง จริงๆมันมีหลายรุ่นนะครับ อันนี้น่าจะเป็นรุ่น รุ่นรองท็อปมั้ง อีกตัวรุ่นท็อปมันชื่อรุ่นอะไรก็ไม่รู้ มันจะใหญ่กว่านี้อีกนิดนึง แล้วก็จะมีรุ่นเล็กกว่านี้ แต่ว่ามันจะไม่มีกันรอยตรงบานพับ อันนี้ที่ผมสั่งมาเพราะว่า เวลาเราใส่กระเป๋าเนี่ย ถ้าไม่มี ตัวกันตรงบานพับเนี่ย มันจะมีฝุ่น แล้วทำให้ฝุ่นเข้าไปเยอะๆเนี่ย จอมันจะกางได้ไม่สุด อืม โอ้ เปลี่ยนเลย เท่เลย สวยไหมลูกพี่เจ้า
สวยค่ะ
อืม เอ่อ แฟนบอกว่ามันจะหนาขึ้นถือลำบากหรือเปล่า แต่ผมมองว่ามัน มันทำให้ถือถนัดมือขึ้น เพราะว่าถ้าใส่เคสบางๆ ตัวโทรศัพท์มันบางมากอยู่แล้ว มัน มันเหมือนจะหลุดมือครับ เออ นี่ค่อยดูแบบว่าไอ้นี่หน่อย ธรรมะทแมนขึ้นหน่อย อืม ปึ๊บ กลไกมันก็จะเป็นแบบนี้ เวลาเรา พับมันก็จะปิดตรงนี้ เวลาเราใส่กระเป๋าใส่อะไรฝุ่นก็จะไม่เข้านะครับ แล้วก็กันรอยขีดข่วนไม่คือไม่มีอะไรมาโดนทำให้เป็นรอยนะครับ ปึ๊บ โอเค อืม สวยงามครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs>